สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ไมโมธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย
เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการ ER อีซี่รูม นะคะ ในวันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคสมองเสื่อม แล้วก็โรคอัลไซเมอร์กันมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยทีเดียว ในช่วงสุดท้าย ซึ่งฟ้าจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับมิติใหม่ทางการแพทย์ในวันนี้ ฟ้าเลยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสมุนไพรไทยค่ะ เป็นสมุนไพรซึ่งผลิตมาจากพืชน้ำนะคะ ขึ้นตามตลิ่งค่ะ หาได้ทั่วไปเลย แต่คุณสมบัติคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า อื้อหือเกรดระดับพรีเมียมเลยทีเดียวค่ะ เจ้าสมุนไพรที่ว่านี้นะคะ มาจากพืชน้ำที่เรียกว่าพรหมิค่ะ เจ้าพรหมิเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงความจำ บำรุงสมองพรีเมียมขนาดไหน เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สำนักงานสถิติแห่งชาติได้สำรวจประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทยครั้งที่ ห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี ซึ่งตัวเลขล่าสุดสูงถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนประชากรทั้งหมด ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงผู้สูงอายุก็ต้องนึกถึงโรคอัลไซเมอร์ค่ะ เพราะเจ้าโรคนี้มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุค่อนข้างมาก และกว่าที่โรคนี้จะปรากฏชัดเจน ผู้ป่วยบางคนก็ใช้เวลากันเกือบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนักวิจัยจึงทำการค้นคว้าจนพบสมุนไพรที่มีชื่อว่าพรหมิ พรหมิมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Bacopa monnieri West อยู่ในวง Scrophulariaceae เป็นพืชล้มลุก พรหมิเป็นสมุนไพรที่เป็นทั้งอาหารและยาได้ค่ะ ในบางที่เรียกพรหมิว่าผักมิใช้เป็นผักลวกจิ้มกับน้ำพริกได้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กรกนก อิงคณินันท์ หัวหน้าศูนย์เทคโนโลยีสมุนไพร เฮิร์บเทค คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ศึกษาวิจัยสมุนไพรพรหมิว่ามีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท สามารถช่วยป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุเป็นโรคอัลไซเมอร์ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช ซึ่งผลการศึกษาพบว่าสารสกัดที่ได้จากต้นพรหมิมีสารซาโปนิน สามารถชะลอการเสื่อมของเซลล์สมองที่มีผลกระตุ้นความจำ ทั้งยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ซึ่งสามารถช่วยป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ ผลศึกษาของสมุนไพรพรหมิในอาสาสมัครที่มีร่างกายปกติอายุ ห้าสิ สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีจำนวน หกสิบ คน พบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสารสกัดพรหมิมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเพิ่มประสิทธิภาพการทรงตัว เพิ่มการตื่นตัวต่อสิ่งเร้า มีสมาธิมากขึ้น เพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และความจำ คลายอาการซึมเศร้า อีกทั้งไม่พบอาการพิษและภาวะข้างเคียงใดๆในอาสาสมัครค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม ถ้าหากท่านไหนนะคะ สนใจอย่าลืมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่สมองของเราเนี่ยจะได้โลดแล่นรวดเร็วระดับ สี่จี กันเลยทีเดียวนะคะ และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาของฟ้าลงแล้วค่ะ อย่าลืมเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังของเราได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของทางรายการค่ะ เข้าไปกดแชร์ กดไลค์ แบ่งปันเรื่องราว แล้วก็สาระทางสุขภาพดีๆกันนะคะ และในทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาเจอกับฟ้าและรายการ ER Easy Room ได้ใหม่ ที่ช่อง ห้า ค่ะ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีมีได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่นไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเอ็มควอเทียร์ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น แปด โซนเฮเล็กซ์ เอ็มควอเทียร์